อ่ากูนึกว่ามึงจะมาตอนล้างถ้วย
สองทุ่มว่าจะมาร้านปิด
เขากินไปห้าถาดหกถาดได้ถาดสุดท้ายแล้วนี่มาเร็วๆ
กินแล้ว
เออไม่เป็นไรหรอกมึงมาก็ตัวหารอยู่ดีแหละ มึงมากินช้ากินไวก็เออบัญชีก็ยาวละเดี๋ยวมึงก็มาหารเลยไง เนาะ แก้วมา ลูกน้องเอ๋ยแก้วมาเบียร์เปิด หนึ่งขวด
กินเบียร์ไม่ได้ขับรถ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
คนกินเบียร์มาแล้วเหรอ
นี่ไงมันมาร่วมบินเนี่ยมันมาจ่ายบินไงเพราะเรากินไว้เดี๋ยวมันก็มาร่วมหารไงกินน้อยกินมากมันก็ต้องจ่ายไง
ใช่ไหม
เออ
มาช้ามาเร็วต้องจ่าย
เออบอกแล้วไงว่าทุกอย่างต้องรีบมา
ใช่ไหม เออใช่ใช่
เฮ้ยพนักงาน
หา หาทุกอย่าง
ขอแก้วขอจานขอเบียร์ด้วยขวดนึง <laughs> ลงบัญชียายน้อยไว้ก่อนเดี๋ยวบัญชีห่างว่าว
จานยังอยู่นี่พี่ขวัญ
เฮ้ยต้องนั่งลงคุกเขาละจุกให้ไอ้ปูเปิดเจ้าไหนคือเจ้าไหนเอามือจกเอาวะที่เขาเคลียร์ซื่อๆก็ออก
อ๋อกูไม่กูใช้มันเหมือนกูก็เปิดข้างล่างมันไง
นะเก็ต
มันต้องเด้งอะมันรู้มันกดเด้งไงความเคยชิน
เฮ้ยเฮ้ยผัดไทยวุ้นเส้นจานหนึ่ง
ไม่มีวุ้นเส้น
อ่ะผัดไทยเส้นอย่างก็เอามา
มีเส้นยังเอามา
ก็กูอยากซื้อเร็วๆนั่นทำเป็นนะ
ทำเป็นหญิงทำเป็นหญิง
มึงนี่เป็นงูเหลือมกันทั้งร้านละอิ่มแล้วไม่อยากจะขยับตัว กูเบื่อเจ้าของร้านมากเลย
พนักงานพาเป็นงูเหลือม
พนักงานพาเป็นงูเหลือมผัดไทยหนึ่งจานเร็วๆนี่คนจ่ายเงินมาแล้ว เอาใจคนจ่ายเงินหน่อย
สีได้ยัง
มึงก็ดูสิว่ามันทาสีบ้านน่ะ เฮ้ย
เอ้ยมาต้องไปยอมผมจากของ
ไม่ใช่มึงดูนะมันทาสีบ้านดูสิมันทาสีหัวตัวเองไว้จริงๆ
เอาทีเดียวไง
อ๋อรู้แล้วว่าสีเดียวกันใช่ไหม สามีมากินข้าวไหมเนี่ยวันนี้
มาจากไหนเนี่ย
แสงพี่ขวัญแสง
มาจากบ้านทาสีแล้วก็
ย้อนแสง
รัก
ย้อนแสงค่ะพี่ขวัญ
วอลเปเปอร์ก็ติดเองสีบ้านทาเอง
มองไม่เห็นนะ
บ้านที่ยาลาโบนะ
เออบ้านที่สร้างใหม่อ่ะ นี่นางทาสีบ้านเองจริงๆนะนี่สีจะติดหัวนางมาอยู่นี่
แล้วทุกวันเนี่ยอยู่ไหนอ่ะ
แก้วด้วยนี่
ก็เช่าอยู่ตรงนั้น
แก้วเพิ่มหนึ่งใบจ้า
หลังนึง เช่าของเมียเขาเมียเก่าแก
ใกล้ๆ